สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับวันนี้ผมกำภูภูริภูดลแล้วก็อาจารย์หญิงจากมสวเหมือนเดิมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สบายดีนะ
สบายดีค่ะคุณกำพูสบายดีนะคะ
ครับ สบายดีครับ
โอ้โหทำไมวันนี้หล่อจังเลยล่ะคะเนี่ย
แม่ท่านผู้ชมฮะผมก็เมื่อเช้าเห็นท่านนายกใส่ก็เลยลองเอามาใส่ดูเพื่อจะดูเป็นคนมีวิสัยทัศน์เหมือนท่านนายกบ้าง
ค่ะ แล้วมันเห็นอะไรไหมคะ แล้วเห็นอะไรบ้างไหมคะน่ะ
ที่แน่ๆเห็นอาจารย์หญิงอะเต็มจอเลยตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใส่แว่นค่ะปกติก็เต็มจออยู่แล้วนะคะ
ครับเออ โอ้ แต่ความจริงเนี่ยน่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน่าสนใจยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีก็เหมือนเดิมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะนี่แหละครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆจัดนิทรรศการให้ท่านนายกได้ชมหน่วยงานแรกก็คือกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีครับนำเอารถขสมก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลากหลายรูปแบบนะครับทั้งระบบไฟฟ้า
ทั้งรถ เอ็น จี วี ค่ะ
รถดีเซลก็มี
รวมถึงรถเมล์รุ่นเก่าที่นำมาปรับปรุงให้ใช้งานได้ใหม่ด้วยนะคะ
ครับ นี่นะฮะท่านนายกก็ให้ความสนใจมากแล้วก็ย้ำว่ารถทั้งหลายทั้งปวงปรับปรุงแล้วเนี่ยหนึ่งต้องประหยัดงบประมาณสองต้องให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้รับบริการที่ดีที่สุด
ค่ะ ราคาต้องเหมาะสมด้วยพี่น้องประชาชนจะได้ใช้บริการกันได้อย่างทั่วถึงนะคะ ท่านถามด้วยนะคะว่า
ครับ
อ้าว แล้วมีบันไดสำหรับพี่น้องผู้พิการไหม
อ่า
มีค่ะ
ครับนะฮะนี่แหละครับ
แล้วถ้าเกิด เอ็น จี วี หมดล่ะ จะมีมาตรการต่อไปไหมคะว่าจะใช้เชื้อเพลิงแบบไหน ท่านก็ถามไปถึงตรงนั้นด้วยนะคะ
อืม นี่ฮะ
ท่านให้ความสนใจมากเลย
ท่านนายกก็ยืนลองทดลองยืนดูนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งครับ Thailand Industry Expo สองพันสิบหก นะครับเขาจะมีการจัดงานแสดงนวัตกรรมนะฮะ
น่าสนใจจังเลยค่ะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะที่ท่านนายกกำลังจับอยู่นะคะ นี่เป็นงานวิจัยของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะฟองน้ำนี้จะช่วยดูดน้ำคราบน้ำมันที่รั่วไปตามทะเลนะคะ
อ๋อ
แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ท่านบอกให้ไปต่อยอดด้วยค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
และก็นี่ฮะคือแว่นตา
อุ้ยเหมือนแว่นของคุณกำภูที่ใส่เมื่อสักครู่เลย
ใช่ครับจริงๆท่านนายกใส่เมื่อเช้านี้เป็นแว่นที่สามารถใส่ซอฟต์แวร์อะไรเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วสามารถมองเห็นสมมติว่างานช่างงานในโรงงานอุตสาหกรรมไม่ต้องถือคู่มือเข้าไป
ค่ะ ค่ะ แว่นนี้จะบอกเลยเหรอคะว่าทำอะไรได้
สามารถบอกได้หมดเลยนะฮะแม้แต่ในวงการการแพทย์นะครับการผ่าตัดอะไรต่างๆได้เลย
ดีจังเลย ค่ะ ค่ะ ต่อไปน้องๆนี่ค่ะ น้องๆคณะแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเกิดอยากเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้จากโปรแกรมที่อยู่ในแว่นได้ วันนี้นำเข็มอนันทมหิดลมามอบให้กับท่านนายกด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชมครับท่านรองเลขาธิการนายกนะฮะคุณเรนูนะครับก็ นำคณะเข้าพบท่านนายกแสดงผลิตภัณฑ์โอท็อปนะฮะเขาจะมีการจัดงานรถโชว์ด้วยนะครับ
กระเป๋าสวยๆใช่ค่ะเรียกว่าคัดกันมาเลยนะคะเมื่อสักครู่เห็นท่านนายกนะคะหยิบกระเป๋าสวยๆให้กับคุณแพนเค้กท่านบอกว่าอ่ะท่านซื้อให้จะได้อุดหนุนพี่น้องประชาชนค่ะ
เอออันนี้เขาเรียกลายมโนรานะ
สวยทีเดียวเชียวนะคะท่านบอกว่าให้ออกแบบให้กับน้องๆวัยรุ่นได้ใช้งานด้วยนะคะ
ลายมโนรานะครับ อืม และนี่ครับเป็นมูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยนำคณะมาจำหน่ายดอกบานชื่นนะครับ
สีชมพูสวยสดใสเลยนะคะ
นี่นะฮะ รายได้นี่ก็จะเอาไปใช้เพื่อประโยชน์นะครับในการดูแลเด็กๆที่
มีภาวะปัญญาอ่อนนะคะแต่น้องๆพวกนี้เก่งนะคะท่านนายกบอกว่าดีมากลูกตั้งใจเรียนหนังสือนะดูแลสุขภาพให้ดีด้วยเพราะร่างกายแข็งแรงจะได้พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยยิ่งถ้าเราเป็นผู้ชายท่านบอกว่าจะต้องดูแลครอบครัวด้วย
ครับผม ครับ อืม
ท่านให้กำลังใจน้องๆนะคะ
ท่านนายกก็ย้ำว่าให้หน่วยงานต่างๆได้มองถึงการจัดสวัสดิการอะไรต่างๆรองรับนะครับประชากร
ให้ดูแล อย่างทั่วถึง
ของเราในส่วนนี้ด้วยอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับซึ่งมีมติออกมาหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอาจารย์หญิงฮะเรื่องแรกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังเสนอมาวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ให้ความเห็นชอบนะครับก็คือเรื่องของกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทยอันนี้เป็นชื่อเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาประเทศค่ะ
เสนอเข้ามาก็เปลี่ยนชื่อเล็กน้อยเพื่อให้เป็นตามระเบียบของกลตหรือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ค่ะเป็นอะไรคะ ชื่อกองทุน
คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย
โอ้ดีจังเลยค่ะ
นะครับ กองทุนนี้นะฮะจะหลักการก็คือว่าจะมีการระดมทุนจากภาคประชาชนเพื่อเอาเงินไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
เช่นอะไรบ้างคะ
อาจจะเป็นรถไฟอาจจะเป็นทางหลวงพิเศษ
รถไฟ อุ้ยดีจังเลย
ซึ่งจอมาอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องใช้งบลงทุนจำนวนมากมายนะฮะ กองทุนนี้นะครับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะร่วมลงทุนได้นะครับด้านหนึ่งเนี่ย อาจจะมองว่าผลตอบแทนการลงทุนอย่างนี้เป็นโครงการยักษ์ใหญ่ ผลตอบแทนบางทีมันอาจจะกำไรระยะต้นเนี่ยน้อยๆ
แล้วจะมีกำไรไหม ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรประกันน่ะคือว่าให้ความมั่นใจว่าผลตอบแทนการลงทุน
ลงทุนแล้วต้องได้กำไร
อย่างน้อยๆที่สุดเลยนะใครไปลงทุนในโครงการนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
จะมีรายได้ ไม่น้อยไปกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
เงินฝากประจำ
เงินฝากประจำเนี่ยนะฮะ
สมมติว่าดิฉันมีเงินเงินก้อนเล็กๆที่เก็บออมมาทั้งชีวิตดิฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประเทศชาติได้ดิฉันสามารถลงทุนในโครงสร้างนี้ได้ไหมคะโครงการนี้ได้ไหมคะ
อ่า ไปซื้อหน่วยลงทุนได้เลย
ค่ะ
ไปซื้อหน่วยลงทุนได้เลยนะครับซึ่งขณะนี้เขาอยู่ระหว่างการคัดเลือกที่ปรึกษาก็รอติดตามข่าวเป็นระยะนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
อืม งั้นก็อีกไม่นานใช่ไหมคะ
กระทรวงการคลังจะ เอาเงินมาลงทุนก่อน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
หนึ่งหมื่นล้านบาทเอามาจากไหนนะคะ
หนึ่งหมื่นล้านบาท ก็เป็นเงินสด หนึ่งพัน ล้านขายกองทุนวายุภักษ์ส่วนหนึ่งก็จะเป็นหน่วยลงทุนของกองทุนวายุภักษ์
ค่ะ โอ้ ก็คือลงทั้ง
อีกเก้าพัน ล้าน
เป็นเงินสดทั้งในส่วนของหุ้นด้วย
ใช่ครับนะฮะก็จะเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยลง
อืม
หนึ่งหมื่น ล้าน
ประเดิม
ประเดิมที่เหลือเนี่ยก็ระดมจากประชาชนนะครับก็ติดตามข่าวกันนะครับ
อืมค่ะ คุณกัมพูขาแสดงว่าดิฉันก็สามารถร่วมลงทุนได้ในส่วนของ เก้าหมื่น ล้านที่เหลือ แล้วก็จะเป็นเจ้าของ
ร่วมได้ เพราะว่าต้องการอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งแสนล้านนะครับเอาไปลงทุนอะไรได้บ้างที่เป็นโครงการระยะใกล้ๆเลยนะครับก็อย่างเช่นทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดสายกรุงเทพมหานครบ้านฉาง
ถนนหนทางด้วย ค่ะ กรุงเทพบ้านฉางอืมค่ะ
กรุงเทพบ้านฉางนะครับแล้วก็มีทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร
มีวงแหวนรอบนอก ค่ะ
ทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม เป็นโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศผ่านกองทุนนี้นะคะ
ครับ ความคืบหน้าเดี๋ยวกระทรวงคลังก็คงจะออกรายละเอียดมาเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชมครับเอาเรื่องต่อไปอาจารย์หญิงครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ถูกใจมาก โดยเฉพาะสุภาพสตรีอย่างดิฉันนะคะคนที่ชอบช้อปปิ้งค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะ ในช่วงหนึ่ง
อ๋อ
สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ดิฉันไปช็อปสินค้าโอท็อป
อันนี้เป็นย่านลิเภานะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะทำจากย่านลิเภาสวยงามมาก
ค่ะ มาค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นทำจากใยตาลนะฮะนี่ก็โอ้โหสวยงามเป็นสินค้าโอท็อปนะครับอ่า
สวยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดดิฉันไปซื้อในช่วงนี้ถูกใจมากเลยคุณกำพูลองบอกได้ไหมคะว่ามันจะถูกใจ
และ อ่า วันนี้นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการมาตรการภาษีส่งเสริมให้ประชาชนไปจับจ่ายซื้อสินค้าโอท็อปได้ทั่วประเทศ
อย่างไร ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมซึ่งเขาจะมีงานโอท็อปกลางปีเนี่ยนะครับที่เมืองทองธานีนะฮะ
แล้ว
ไปจับจ่ายได้
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปที่เมืองทองธานีจะสามารถไปจับจ่ายใช้สอยโอท็อปใกล้ๆบ้านได้ไหมคะ
ได้หมดทั่วประเทศได้หมดเลยนะครับแต่
ค่ะ
ย้ำว่าท่านจะต้องขอใบกำกับภาษีนะฮะ
อืมค่ะ
จะสามารถเอามาหักค่าลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเนี่ยนะฮะจะต้องซื้อจากโอท็อปที่ออกใบกำกับภาษีให้
ค่ะ
โอท็อปก็ต้องออกใบกำกับภาษีให้ผู้ซื้อเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะฮะจะก่อให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนอย่างน้อยๆในระหว่างนี้มาตรการนี้นะหนึ่งหมื่นล้านบาท
หนึ่งหมื่นล้านบาท
เงินจะกระจายไปทั่วประเทศ หนึ่งหมื่น ล้าน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการให้ผู้ประกอบการโอท็อปทั้งหลายเข้าสู่ระบบภาษีให้มากขึ้น
อืม เพราะเวลามีมาตรการต่างๆ
นะครับ
ถ้าเข้าสู่ระบบภาษีก็สามารถออกใบกำกับภาษีได้
อืม
นะคะลูกค้าอย่างดิฉันก็จะสามารถไปช้อปปิ้งได้ ได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้มาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าคืออย่าไปคิดว่าเข้าสู่ระบบภาษีแล้วจะต้องเสียภาษีเยอะแยะนะฮะ
แต่ในทางกลับกัน
อ่าก็จะมี
จะได้รับมาตรการช่วยเหลือต่างๆได้
ถูกต้องนะครับ
อย่างง่ายมากขึ้นนะคะ
อ่ามีอะไรอีกฮะอาจารย์หญิงครับ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนภาคใต้แล้วเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะถ้าเราย้อนไปเมื่อปี
อ๋อ
สี่เจ็ด คุณกัมพูคะ
ตั้งแต่เหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น
ค่ะซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะในช่วงนั้นก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เลยนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ว่าในช่วงปี ห้าสาม เนี่ยมีพี่น้องเจ้าหน้าที่ได้รับเงินในส่วนของประกันชีวิตไปแล้วเนี่ยรายละ ห้าแสน บาทแต่สำหรับรายที่เสียชีวิตก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี
อ่า
สี่เจ็ด สี่แปด จนถึงปี ห้าสอง เนี่ย
ไม่ได้
ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ
อ๋อครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบให้
เอางบกลางใช่ไหมฮะ
จ่ายเงิน ใช่ค่ะในการทดแทนเงินประกันชีวิตย้อนหลังให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตในช่วงปี
อืม
สี่เจ็ด จนถึง ห้าสอง นะคะ
ครับ
อีกพันกว่ารายค่ะ
พันสองร้อยรายนะครับ
ค่ะ
ก็อนุมัติเงินงบกลางเนี่ยครับหกร้อยสิบสี่ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นนะฮะสำหรับผู้ที่เสียสละเพื่อชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูแลความสงบอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกมาตรการหนึ่งก็น่าสนใจมากวันนี้มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตท่านผู้ชมฮะ
เอ๊ะศูนย์นี้เหมือนจะได้ยินชื่อมาก่อนหน้านี้
เคยได้ยินใช่ไหม คือตั้งมา
ค่ะ
สองสาม ปีแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ตั้งแต่ก่อนที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเข้ามาบริหารประเทศ
อ้าว
แต่ปรากฏว่าในที่ประชุมก็คุยกันท่านรองนายกวิษณุบอกว่าที่ผ่านมามีแต่ชื่อ
แล้วอย่างไร มีแต่ชื่อ
คนทำงานไม่มีมีแต่ลุงแก่ๆ เฝ้าห้องอยู่
แล้วไม่มีคนทำงาน
ประชาชนจะไปร้องทุกข์อะไรก็แก้ไขอะไรปัญหาไม่ได้
โอ้ดิฉันถ้ามีเรื่องเดือดร้อนฉันจะไปศูนย์ดำรงธรรม
ไปศูนย์ดำรงธรรมอย่างเดียวบางทีศูนย์ดำรงธรรมก็งานเยอะเหลือเกิน
โอ้รับเรื่องเยอะหลายกระทรวงหลายเรื่องหลายราว
ใช่ครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันภายในสามสิบวันให้แต่ละกระทรวงนะครับซึ่งมีศูนย์นี้อยู่แล้วเนี่ยไปเกลี่ยกำลังพลในกระทรวง
ค่ะ ให้มาทำงานที่ศูนย์นี้
ให้สามารถทำงานได้
โอ้ถ้าอย่างนั้นคือศูนย์นี้จะต้องมีคนปฏิบัติงานแน่ๆเลย
เออ ครับ
นะคะ
จะกี่คนก็สุดแท้แต่ก็มองถึงความจำเป็นนะฮะแต่ยังไงเนี่ยให้ศูนย์นี้ช่วยเหลือประชาชนที่สำคัญคือว่าให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตอย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะ ดีจังเลยถ้าอย่างนั้นต่อไปถ้ามีเรื่องร้องเรียนดิฉันก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่เดียวแล้วนะคะหน่วยงานนั้นเกี่ยวข้อง
เออ ครับ อืม
เรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนก็จะไปที่หน่วยงานนั้นได้เลย
ก็ไปร้องเรียนที่หน่วยงานนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในเรื่องการต่อต้านการทุจริตมาก
ค่ะ มากที่สุด
ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยโดยเฉพาะในรัฐบาลชุดนี้หรือว่าอนาคตต่อไปก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะมีเรื่องอะไรอีกครับอาจารย์ฮะ
เรื่องต่อไปนะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ข้าราชการและบุคลากรของหน่วยงานของรัฐทุกประเภทเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทแปดสิบห้า
ครับ
รูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโดยที่ไม่ถือเป็นวันลาได้รับเงินเดือนปกติและไม่กระทบต่อสิทธิกาลอุปสมบทครั้งแรกค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการนะครับร่างพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับสาระสำคัญก็คือว่าการกำหนดให้ตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดมีวาระการดำรงตำแหน่งสี่ปีและดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวนะครับรวมถึงการปรับปรุงโทษทางวินัยแก่ตุลาการศาลปกครองที่กระทำผิดวินัยไม่ร้ายแรงเพื่อให้การบริหารงานศาลปกครองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ครบถ้วนนะฮะสำหรับวันนี้มติคณะรัฐมนตรีแม่เวลาหมดแล้วอาจารย์ฮะ
ค่ะ โอ้ยน่าเสียดายจังเลย
ครับ ยังไงก็ย้ำท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่านี่นะฮะดอกบานชื่นใช่ไหม
ค่ะ ดอกบานชื่นของน้องๆค่ะ
ดอกบานชื่นนะครับก็ไปหาได้ที่หน่วยงานราชการทั้งหมดหรือว่าไปรษณีย์
ที่ไปรษณีย์ไทยหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆจะมีจำหน่ายในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยค่ะช่วยกันทำบุญร่วมกันนะคะ
ครับ ครับผม ครับเอาละครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ